ครับหัวหน้า
เข้าเวรผลัดไหนเนี่ย
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึง1 นาฬิกาครับ
อ๋อตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่งเลย
ครับ
6 ชั่วโมง
ใช่ครับ
แล้วไม่ง่วงเหรอ
ไม่ครับ
อ๋อสุดยอดเลย เราเป็นทหารผลัดไหนเนี่ย
266ครับ
266เอาแล้วก็ใกล้ปลดแล้วสิ
ครับ
ปลด
วันที่31 ตุลานี่ครับ
ตุลานี้เอาอีก4-5 เดือนเนาะ
ครับ
บ้านอยู่ที่ไหน
เชียงรายครับ
เชียงรายโอ้ไกลเลยมาตกไกลสมัครมาแล้ว
จับมาอีกทีครับ
อ๋อจับใบแดงใบดำเป็น2
ครับ
ปีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
จบม.6 หรือยัง
จบม.6 กศนครับ
อ๋อเอาอย่างนั้นก็มีสิทธิ์สอบนักเรียนในสิบเนี่ยสอบต่อเลยไหม
อ๋อไม่ครับ
ทำไมล่ะ
พอดีกลับบ้านจะกลับไปช่วยงานครอบครัวที่บ้านครับ
อ๋อทำการเกษตรอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ครับ
ก็สุดยอดแล้ว มารับใช้ชาติ2 ปี ก็ ขอบคุณหลายๆคนเลย ที่มาช่วยเป็นกำลังของกองทัพถึงว่าเราจะเป็นแค่2 ปี นะครับ จะครบ2 ปีแล้วได้อะไรจากกองทัพบ้าง
ได้ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็ได้การร่วมมือเป็นทีมครับ
ทำงานเป็นทีมโอ้สุดยอดเลยเอาไปประยุกต์ใช้นะ เป็นกำลังใจให้ก็ ขอบคุณขอบใจแทนพวกเราที่เข้ามารับใช้ชาติ2 ปี แต่อยากจะฝากไว้ให้ข้อคิดนะ ห้าไม่แล้วจะไม่ตกต่ำหนึ่ง อย่าลืมพ่อแม่สองอย่ารังแกคนดีสามอย่าย่ำยีคนรัก สี่อย่าหักหลังมิตรห้าอย่าคิดเนรคุณเนี่ยถ้าเราทำได้ก็ จะเจริญรุ่งเรืองนะเป็นกำลังใจให้ โอเค
ครับนะ
โอเค